สวัสดีค่ะ ทักทายยามเย็นค่ะ มาเงียบๆอีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ใครทำอะไรอยู่บ้างเอ่ย ใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะคะ มาแบบว่าหน้าสดอีกแล้วนะคะ ไม่ได้แต่งหน้านะคะ หลังจาก กินจิ้มจุ่มเสร็จแล้วก็มาทักทายทุกคนดูก่อน ใครเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเราทำอะไรนะคะ ถ้าใจเราเป็นสุขนะ ทำอะไรเราก็สำเร็จค่ะ ใจเป็นสุขอยู่ที่ไหนเราก็มีความสุข ต่อให้มีความทุกข์เข้ามามากมายแค่ไหนเราก็ไปต่อได้เสมอ เพราะเราคือคนดีจริงไหมคะ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ แบบนั่งสบายมากครูมิ้นนั่งแบบว่าไม่ได้นั่งพับเพียบเรียบร้อยนะคะ <laughs> ใครมาแล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกได้นะคะ ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมคะ มาหน้าสดอีกแล้วครับท่านผู้ชม ใครทานข้าวกันหรือยัง อาหารเย็นกันหรือยังจ้าทุกคนจ๋า เข้ามาแล้วก็เซฮัลโหลกันหน่อยนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เลยนะจ๊ะ อยากทำอะไรให้มันสำเร็จเราต้องคิดให้ดีดูให้ดีด้วยนะคะ ระวังจะโดนหลอก ระวังจะหมดตัวฟรีๆเด้อ อยากทำอะไรในยุคนี้นะคะ อย่าแบบว่าอย่าบุมบาม อย่าใจร้อน อย่าทำอะไรในสิ่งที่เรารู้ไม่จริง รู้จักแต่รู้ไม่จริง รู้ว่าเขาบอกว่าอย่างงู้น เขาบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่าแบรนด์โน้นดี แบรนด์นี้ดี ไอ้โน่นดี ไอ้นี่ดี กูทำหมด อะไรอย่างเงี้ย ลงทุนอย่างเดียว ทุ่มอย่างเดียว ทุ่มลงทุนอย่างเดียว แต่คุณไม่รู้ ไม่เรียนรู้ ไม่เข้าใจ คุณก็จะไม่สำเร็จนะคะ ทุกคน มันจะเสียเงิน เสียเวลา เสียรู้นะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เรียนรู้ก่อน พัฒนาตัวเองก่อน อยากทำอะไรให้เรียนรู้ให้เข้าใจนะคะไม่ใช่ว่าทำแบบมั่วๆซั่วๆงานออกมาก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ อย่าคิดว่าทุกๆอย่างมันจะต้องใส่รายละเอียดนะ ใส่ความสุขลงไป ใส่ความสุขสนุกสนานมีความสุขค่ะ เหมือนที่แบบว่าใจเราเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุขอยู่ไหนเราก็ทำอะไรสำเร็จค่ะ มันง่ายง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยค่ะ ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลย แต่ถ้าคนที่ไม่รู้จริง รู้จักแต่ไม่รู้จริง คนชวนไปทำอันนู้นก็เฮกันไปเขาชวนไปทำอันนี้ก็เฮกันไป ลงทุนไอ้โน่นลงทุนไอ้นี่เยอะแยะ แต่ไม่มีเวลาทำ ทำไม่เป็น และก็ไม่รู้ ไม่เรียนรู้ ไม่พัฒนาอะไรเลย แล้วก็ทิ้งไป ทิ้งไปแบบเนี้ย เสียเวลาเปล่านะคะทุกคน แล้วคุณจะถามหาความสำเร็จจากที่ไหน ถ้าตัวคุณเองยังไม่ได้ตั้งใจและไม่ได้รักในสิ่งที่คุณทำ เพราะฉะนั้นนะคะ มีความสุขใจเราเป็นสุขสนุกสนานร่าเริงเบิกบานในสิ่งที่ทำด้วยนะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างตรงหน้าคุณน่ะ คุณต้องมีความสุขกับมันให้ได้ก่อน คุณจะต้องแบบว่ารักในหน้าที่นะคะ รักในงานทุกงาน รักใน สิ่งตรงหน้าของคุณให้ได้บางคนจะแบบไม่ชอบทำงานก็ขอไปที พอเจ้านายมาก็รีบทำกุลีกุจอเอาหน้าพอเจ้านายหายไปแวบเราก็พากันนั่งเมาส์มอยฟอยหยวกกันเนาะไม่ทำงานทำการอะไรอย่างเงี้ย แบบนี้แล้วเราจะเจริญได้ยังไงคะเราจงเอาหัวใจของการเป็นเจ้าของธุรกิจเราจงสวมรอยการเป็นเจ้าของธุรกิจว่าถ้าเกิดเราทำงานแบบไหนเราทำตัวแบบไหนมีความรู้สึกแบบไหนเรียนรู้พัฒนาฝึกฝนวางตัวยังไงและธุรกิจเรามันถึงจะรุ่งธุรกิจเราถึงจะเจริญค่ะ ไม่ใช่ว่าโอ้โห สวัสดีค่ะสวัสดีพี่นัทค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะทักทายกันได้นะคะอากาศตอนนี้ก็ร้อนนะคะ <laughs> พัทยาร้อนมากร้อนมากร้อนมากแต่ไม่เป็นไรค่ะใจเราเย็นเป็นพอเนาะอยู่ที่ไหนเราก็มีความสุขนะคะ บางคนเพื่อนชวนทำไอ้โน่นทำไอ้นี่ทำไอ้นั่นมีเงินก็ลงทุนทุกอย่างแต่เราไม่ลงแรงเราไม่ทำแบบว่าไม่ใช้ใจทำ มันไม่สำเร็จ มันเสียเงินไม่พอเสียรู้ไม่พอเสียเวลาอีกนะคะ และเราจะโทษใครไม่ได้ต้องโทษตัวเรานะคะสวัสดีค่ะ <laughs> ใครเข้ามาทักทายกันได้นะคะ ถ้าเราอยากทำอะไรให้มันสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างเลยถ้าคุณไม่มีความสุขในการทำคุณไม่มีทางสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะสวัสดีน้องตาจ้าคิดฮอดเด้อเฮ็ดหยังอยู่ <laughs> เป็นจังใดแน่อยู่กรุงเทพมาเที่ยวพัทยาแน่เด้อ ตอนนี้ นึกว่าฝนจะตกนะคะวันนี้ไม่ตกค่ะครูมิ้นมาแบบ มามืดค่ำนิดนึงวันนี้นะคะมาทักทายมอมอซอยหยวก <laughs> อยากสำเร็จในชีวิตอยากประสบผลสำเร็จในชีวิตทำอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้ถ้าเรารัก เพราะว่าสิ่งที่เรารักแล้วเราจะตั้งใจทำมัน เราจะทำมันด้วยไม่ฝืนใจไงการที่เราทำอะไรด้วยใจเบิกบานมีความสุขนะ อะไรอย่างเงี้ย ทำจนลืมวันลืมคืนลืมเวลาเราไม่สนว่าเวลามันหมดแล้วแต่เราทำมันด้วยความสุขและไม่เหนื่อยแต่อะไรที่เราทำด้วยใจไม่เป็นสุขงานที่เราไม่รักนะคะเราจะอึดอัดหงุดหงิดโมโหตื่นเช้าก็ไม่อยากจะไปพอไปก็เอื่อยเฉื่อยเชื่องช้าทำตัวไม่ดีเจ้านายก็ไม่รักเราเนาะ เราก็ไม่เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานกลับบ้านมาแบบโอ้โหพอถึงเวลากลับบ้านทีนี่แบบยังกับม้าเลยเนาะรีบกลับ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณจินตนานะคะสวัสดีมหาเศรษฐีคนสวยค่ะ รักๆนะคะ ทุกคนตอนนี้เอาตัวเข้ามาอยู่โลกออนไลน์หมดเลยต่อให้มีงานประจำเขาก็มีงานออนไลน์ คนที่มีข้ออ้างส่วนมากจะไม่สำเร็จคนที่มีข้ออ้างนะคะทำอะไรไม่ได้หรอก ข้ออ้างเยอะนะคะคนที่ข้ออ้างเยอะ ขี้เกียจขี้กลัวขี้หงุดหงิดโมโหทำอะไรไม่ได้ดั่งใจก็ฟัดฟัดเหวี่ยงเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นทำไมต้องให้ใจเป็นสุขก่อนเพราะคนที่มีความสุขในสิ่งที่ทำเขารักในสิ่งที่เขาทำเขาจะทำมันแบบ พิถีพิถันน่ะทำไปด้วยแบบด้วยความแบบชื่นมื่นหัวใจอ่ะเวลาเราทำงานด้วยความรักความสุขอ่ะคนที่พบเห็นเราคนที่เป็นเจ้านายเราคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานเราเขาก็จะพลอยมีความสุขไปด้วยที่มีเราเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นพนักงานของเขาจริงไหม แล้วการงานของเราก็จะรุ่งเรืองเฟื่องฟูเจริญในหน้าที่การงานเราทำงานมันด้วยความสุขเวลาเราไปทำงานตอนเช้าเราตื่นมาเรากระปี้กระเป๋าเรามีความสุขเนาะเจออะไรเราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆมันดึงดูดสิ่งที่ดีๆทำไมคนที่มีความสุขถึงดึงดูดเงินได้ทำไมคนที่มีความสุขถึงมีคนรักเยอะจริงไหมไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรืออะไรเขาก็จะวิ่งมาหาคนที่มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้น บางคนดึงดูดผู้ชายได้ดึงดูดผู้ชายได้เยอะมากแต่ทำไมดึงดูดเงินไม่ได้เงินไม่มีหัวใจถ้าเราจะดูดได้เยอะกว่าผู้ชายค่ะเพราะฉะนั้นคนที่ดึงดูดผู้ชายได้เยอะๆมีเสน่ห์ตรงต่อเพศตรงข้ามฉันชอบผู้ชายคนนี้ฉันจะเอาผู้ชายคนนี้เป็นแฟนอะไรเงี้ยแค่แบบ มองหรือจ้องหรือแบบคิดอะใช้แรงดึงกดแรงดึงดูดอะฉันจะเอาคนนี้ฉันชอบคนนี้ฉันรักคนนี้เอาแบบนี้เลยเอาแบบนี้เลยและวันหนึ่งคุณก็สำเร็จ บางทีคุณลืมเขียน master list นะบางทีคุณไม่มีมาตรฐานของคุณว่าคุณจะเอาคนดีไหมคุณแค่ต้องการคนนั้นอาจจะหล่อเนาะอาจจะหล่อรวยแต่นิสัยไม่ดีอย่างเงี้ย คุณก็พลาดข้อนี้ไปเพราะฉะนั้นนะคะการที่เราอยากจะได้อะไร เขียน master list ไว้ค่ะให้มันตรงทุกข้อไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเงินคุณก็ต้องโปรแกรมไว้ว่าคุณจะต้องให้มันเข้าวันละเท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่อยากให้มันมาทันเวลาเท่าไหร่และขอบคุณทุกจำนวนเงินด้วยเมื่อคุณมีความสุขคุณขอบคุณคุณซาบซึ้ง การที่คุณซาบซึ้งขอบคุณในงานของคุณนะคะในงานของคุณในเงินของคุณและทุกสิ่งรอบตัวคุณคุณซาบซึ้งขอบคุณเขาทุกๆวันมันยิ่งเพิ่มพูนทำไมกฎแรงดึงดูดมันถึงเห็นผลง่ายเห็นผลไวเพราะคนที่เขาใช้เป็นเขาจะสื่อได้ใจเขาจะเบาใจเขาจะสบายมากมีความสุขมากๆเพราะฉะนั้นจงทำตัวเองให้มีความสุขเยอะๆค่ะมีความสุขเข้าไว้ไม่ว่าจะเจออะไรนะคะยินดีต้อนรับกับทุกเหตุการณ์สถานการณ์ไม่ว่าจะร้ายแรงอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ทุกปัญหาทุกอุปสรรคมันจะมีข้อคิดมันจะมีดีๆสิ่งดีๆเป็นบทเรียนให้เราเสมอเพราะฉะนั้นมองจุดดีเท่านั้นค่ะถ้าเรามองจุดดีจุดนั้นจะขยายบางคนจะชอบมองที่จุด ดำๆจริงไหมลองเอากระดาษมา1แผ่นแล้วก็จุดสีดำๆลงไปในกระดาษนั้น ถ้าตาเราจ้องที่สีดำ มันก็จะดำ มันก็จะดูไม่สวยจริงไหมแต่ถ้าเรามองสีขาวรอบกระดาษเราจะเห็นเลยว่าความดีสิ่งดีงามมันมากกว่าสีดำที่เป็นจุดๆนั้นอีกมันอยู่ที่ใจเรามองว่าเราจะมองสิ่งไหนเพราะฉะนั้นโฟกัสสิ่งนั้นโฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นจะขยายเสมอเหมือนเราโฟกัสที่ความสุขความสุขก็จะขยายค่ะเราจงทำตัวให้เป็นคนที่มีความสุขความสุขดึงดูดทุกอย่างนะคะบางคนอกหักแล้วก็อยากจะหาผู้ชายที่มาแบบว่ามาทดแทนคนที่เราทำเราอกหักการที่เรา ไปหาในช่วงนั้นมันจะทำให้ใจเราขาดแคลนเราต้องการแค่คนมาดามใจแต่คนคนนั้นอาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้อาจจะเป็นคนชั่วชั่วกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะว่าเรากำลังเครียดกำลังโกรธกำลังแค้นกับคนแรกเราก็เลยดึงดูดคนที่เหมือนกันเข้ามาหรือแย่กว่าเดิมเข้ามาเพราะฉะนั้นการที่เราอกหักหรือการที่เราไม่เหลือใครเลยนั่นแหละคือสิ่งที่ดีเราจะได้อยู่กับตัวเองรักตัวเองบอกรักตัวเองกอดตัวเองและมีความสุขกับตัวเองให้ได้พอเราเริ่มมีความสุขนะคะพอเราเริ่มมีความสุขกับตัวเองแล้วเราถามตัวเองแล้วเวลาเราอยู่กับตัวเองเราจะรู้ว่าเราต้องการอะไรเรามีความสุขแบบไหนพอเรามีความสุขออร่านั้นนะคะจะเปล่งประกายและดึงดูดคนที่ใช่คนที่เหมือนกับคุณเข้ามาคนที่มีความรักเต็มเปี่ยมคนที่มีความสุขเต็มที่เขาจะดึงดูดคนที่มีความสุขมาด้วยกันเพราะความรักไม่ใช่การเติมเต็มแต่ความรักจะมาเสริมกันให้รักและมั่นคงและมีความสุขมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันไม่ใช่คอยมาเติมสิ่งที่ขาดเพราะไม่งั้นนะคะการที่เราเจอคนขาดแคลนกับขาดแคลนมาอยู่ด้วยกันมันก็ไม่สมบูรณ์แบบจริงไหมมันก็เลยทำให้เราแบบว่าเดี๋ยวก็ต้องมีปัญหาเดี๋ยวก็ต้องเลิกกันอะไรประมาณนี้ ทุกอย่างเหมือนกันในชีวิตไม่ว่าจะเป็นงานตัวไหน งานอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำมันด้วยใจรักมีความสุขมากๆฉันได้ทำงานออนไลน์โอ้โหเพราะอะไรคะคุณจะต้อง list มันออกมาได้ว่างานออนไลน์ให้ความสุขอะไรกับคุณ 1. คุณมีชีวิตที่อิสระ 2. คุณจะตื่นนอนตอนไหนก็ได้ 3. คุณอยู่เฉยๆเงินก็เข้า 4. คุณไม่ต้องไปตลาดไม่ต้องไปซื้อของไม่ต้องไปอะไรแค่โอนกิ้งเดียวโน่นนี่นั่นคือได้หมดสำเร็จหมดเลยเนี่ย ข้อดีเยอะแยะมากและเราได้อยู่กับคนที่เรารักได้อยู่กับครอบครัวของเราเราได้ไปเที่ยวต่อให้เราไปเที่ยวอยู่เราก็ยังมีเงินเข้าจริงไหม passive income คนถึงหันมาอยู่ในโลกออนไลน์เยอะแต่คนที่พลาดมากๆคือไม่กล้าออกสื่อไม่กล้าออกมาพูดไม่กล้าออกมาไลฟ์สดไม่กล้าออกมาขายของ ถึงคุณไม่ขายคนอื่นก็ขายอยู่ดีเพราะฉะนั้นนะคะอย่าเป็นแค่ท่านผู้ชมอย่างเดียวนะ ออกมาขายได้แล้ว ออกมาทำอะไรที่คุณชอบได้แล้ว สมมติว่าคุณทำอะไรเก่ง คุณก็ออกมาสอนด้านนั้น บางคนนะคะ สอนภาษาอังกฤษเก่งมาก เป็นครูสอนภาษาอังกฤษ เป็นครูสอนคณิตศาสตร์ เป็นครูจิตวิทยา โน่นนี่นั่น คือเก่งทุกๆด้านน่ะ แต่ทีเนี้ยช่วงโควิดนะ คุณได้เปรียบมากๆ คุณทำคลิปนะคะ ลงตามสื่อแอป YouTube TikTok หรือไปตรง IG หรือมาโพสต์บน Facebook หรือทำเพจใน Facebook นะคะ ยิงแอดโฆษณา หรือไม่ยิงแอดก็ได้ แต่คุณแชร์มันออกไปตามกลุ่มต่างๆนะคะ แบ่งปันเรื่องราวดีๆ คำสอนดีๆนะคะ คุณก็สามารถสร้างรายได้ขึ้นมาเองได้ หรือคุณจะขายของก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีทุน คุณก็ต้องไปหาสินค้าหรืออะไรก็ได้ ถามร้านค้าที่เขาให้เราเอามาโพสต์ขายก่อน แล้วเขาเป็นคนส่งแล้วเรารับส่วนต่าง แบบนี้ก็ช่วยให้คุณมีรายได้ได้นะคะ อยู่บ้านก็มีเงินได้นะคะ อย่าทุกข์ใจ อย่าท้อใจ อย่ากังวลทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะ รักๆค่ะ Love you love you.